ดังนั้นคุณทำที่บ้านคุณเนี่ยมุมหนึ่งให้มัน แนะนำเลยนะปฏิบัติเนี่ยยืนเดินนั่งนอนคุณฝึกไปเนี่ย แล้วคุณก็ ก่อนนอนเนี่ย คุณก็เบาๆ อาจจะสวดมนต์หรืออะไรถ้าชอบสวดมนต์ก็สวดมนต์ตอนก่อนนอน นะครับแต่ถ้าพอจะถ้าจะปฏิบัติ แนะนำให้ปฏิบัติตอน ตื่นขึ้นมาแล้วก็นอน นะครับตื่นขึ้นมาตอนเช้าคุณอาจจะตื่นเร็วหน่อย นะครับเหมือนอย่างอยู่เนี่ยคุณตื่นตีสองตีสามครึ่งเงี้ย คุณเคยชินละอยู่บ้านคุณก็อ้าวเขาเงียบบ้านมันเงียบมัน สัปปายะที่ดีข้างบ้านก็เงียบข้างบ้านก็ไม่อะไรแล้วเงียบหมดเหมาะ ตอนเช้าแหละคุณก็อาจ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำหรือจิบน้ำอุ่นท่าหน่อย นะครับไล่ อะไรในลำไส้ ไล่กากอาหารในลำไส้จิบน้ำอุ่นแล้วก็ เดินจงกรมนั่งสมาธิ เช้าจิตทวารหกมันยังไม่ได้รับอะไรเลยมันสะอาดบริสุทธิ์ ถ้าคุณมาทำตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยมันรับมาทั้งวัน คุณจะไม่สงบ มันจะฟุ้งซ่านนะครับ สงบก่อนบรรยากาศสงบแล้วคุณทำสมาธิเนี่ย คุณแทบไม่ต้องไปสู้กับจิตคุณมากเลย ทำไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่คุ้นมันยังคิดโน่นคิดนี่มันติดคิดอยู่ นะครับวิธีแก้ทำสมาธิอันดับแรกเลยก็คือ อย่าติดความคิด เวลานั่งแล้วคิดโน่นคิดนี่แล้วมันเคยอ่ะทางโลกมันเคยแน่นอนครับคุณนั่งนิ่งๆเฉยๆก็คิดไปนู่นไปนี่เรื่อยเปื่อยจิตมันออกนอกตัวไปเรื่อย ดังนั้นต้องมาฝึกที่การกำหนดให้เป็นการกำหนดที่อาตมาบอก10 ข้อ หนึ่งก็คือดูสภาวะคุณต้องมีสภาวะให้ดูไม่งั้นคุณกำหนดไม่ได้ ไม่งั้นใจลอย ความหนักแน่นไม่มีเลยถ้าไม่มีสภาวะ คุณดูอะไรก็ไม่รู้ มันเลื่อนลอย มันก็ไม่มีความหนักแน่น นะเดินจงกรมเนี่ยอาตมาบอกเดินจงกรมนี่ถูกกับจริตคุณมากกว่า เพราะหนึ่งลืมตาและเคลื่อนไหว งั้นเดินจงกรมให้มากกว่านั่ง พอคุณเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มไม่คิดน้อยลงแล้วคุณก็นั่ง ก็ดูหายใจที่นี่ก่อนช้าๆนะครับหายใจเข้าหายใจออกให้ผ่อนคลายก่อนจังหวะที่คุณหาเป็นจังหวะของคุณเองจะสั้นจะยาวมันบอกไม่ได้หรอกครับ ลมคนเรามันสั้นมันยาวบอกไม่ได้ นะครับพอหายใจเข้าคุณใส่จังหวะให้ถูก สมาธิมันต้องมี3อย่างหนึ่งสภาวะ สองคำกำหนด สามการเพ่งดู การเพ่งดูสภาวะนั้น สามตัว นะครับคุณพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเนี่ยดูที่เนี่ย นะครับหายใจเข้าหายใจพองนิดหนึ่งแล้วก็หนอไปยาวที่หนอ อย่าไปยาวที่พอง บางคนฝึก มันติดจากสวดมนต์นะพวกพองยาวเนี่ย สวดมนต์บางทีก็เสียงช้าลากไปพอมาพองก็พอง นะครับมันก็เลยปรับกันไม่เป็น งั้นพองหนอยุบหนอพองนิดนึงแล้วก็หนอ พองหนึ่งส่วนหนอสองส่วนพอดีอ่ะ สามส่วนพอดีครับ ไม่ถึงกับตะเบงลมหายใจเกินไปแล้วก็ยุบหนอ ทำไปสัก 3-4 ครั้งเดี๋ยวก็สลับกันแหละ นะครับสลับกันก็หยุด ตั้งใหม่ ดังนั้นถ้าคุณเดินให้นิ่ง เวลานั่ง คุณจะประคองลมได้นาน นะครับลมหายใจกันนานเพราะว่า ความสงบคุณมีในระดับหนึ่ง นะครับเดินเช้าแนะนำเลยตอนเช้าเนี่ยคุณมาตื่นมาเนี่ยฝึกมาตื่นตี 3 ตี 4เนี่ยล้างหน้าแปรงฟันมาให้เรียบร้อยดื่มอะไรสักหน่อย ดื่มที่ไม่ให้ไม่มันไม่กวนท้องอ่ะ ถ้าเป็นน้ำอุ่นน้ำธรรมดาน้ำอุ่นก็ดี หมอเขาบอกว่าตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งดื่มกาแฟ บางคนติดกาแฟไม่ได้แต่ดื่มกาแฟเลยก็ กาแฟนี่ก็ บางวันท้องดีท้องไม่ดีเงี้ยใช่ไหม ติดกาแฟ บอกหมอเขาบอกกาแฟเนี่ยตื่นขึ้นมาสักพักดื่มน้ำอุ่นดื่มอะไรพวกนี้ เสร็จสักพักก็ใจสายหน่อยค่อยดื่มกาแฟ นะครับเพราะกาแฟ มันเป็นตัวขับปัสสาวะ คุณดื่มกาแฟบ่อยๆมันก็จะเข้าห้องน้ำบ่อย นะครับกาแฟ อาตมาก็ติดกาแฟ เป็นพระเนี่ยลงน้ำปานานี่ติดทั้งนั้นแหละครับมันน้ำปานาบางทีไม่มีมันหวาน พออายุมากนี่หวานหวานไม่ได้แหละ ก็กาแฟก็ชาชานี่ก็แล้วแต่ นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วจนคุณมีความรู้สึกว่า ร่างกายมันปรับได้ยกเว้นว่าคุณมีลูกมีครอบครัวมีอะไรต้อง ทำไม่ได้นานเนี่ย กรรมฐานไม่นานแล้วทำถ้า แล้วก็คุณก็ใช้อิริยาบถย่อย นะครับเขาโยมถามหลายทีแล้วดังนั้นที่นี่คือฝึกเพื่อจะไปทำที่บ้าน นะครับแต่อยู่ยาวๆเนี่ยมันก็เวียนไปเรื่อยมันที่มันไม่พอนะ เดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่อง